สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ ยี่สิบสาม ในบทที่สองนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ได้ลงไปในบ่อหินหนืด เพลิงบ่อเพลิงหินหนืดก็เหมือนอ่า ในภูเขาไฟนะนึกภาพในภูเขาไฟก็มีหินหนืดเหมือนลาวานะครับเพื่อไปฝึกวิชานะครับตอนนี้ก็ไปฝึกวิชาไม้บรรทัดอยู่ด้านล่างนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่สอง สำเร็จท่าไม้บรรทัดเบื้องต้น โลกหินหนืดแดงฉานเงียบสงัดวังเวง และดูไปไร้ซึ่งวี่แววสิ่งมีชีวิตหินหนืดแดงฉานที่ทอดยาวไร้ขอบดุจดังน้ำนิ่งผืนหนึ่งปราศจากรอยกระเพื่อมความวิเวกเวิ้งว้างแผ่คลุมทุกกระเบียดนิ้วของโลกหินหนืดแห่งนี้ ครือกลางโลกหินหนืดแสนสงัดพลันเสียงทึบต่ำแพร่ดังตามติดด้วยหินหนืดที่ราบเรียบไร้คลื่นนั้นราวกับได้รับแรงกระตุ้นก็มิปานจู่ๆพลุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้น คลื่นเพลิงหินหนืดลูกมหึมาซัดตลบก่อนตกกระทบดังครืด ขณะกระแสหินหนืดกระเซ็นสาดชักนำเสียงดังเกรี้ยวกราว ท่ามกลางเกลียวคลื่นสาดซัดเงาร่างสายหนึ่งยืนเหยียบหินหนืดตลอดทั้งล่างเปล่าเปลือยเพียงเคลือบผิวด้วยเมือกเหนียวสีขาวชั้นหนึ่งยามนี้กำลังควบไม้บรรทัดยักษ์ในมือเป็นวิถีโค้งอันวิจิตรพิสดารหลังการปัดป่ายไม้บรรทัดยักษ์เงาซ้อนที่หนุนเนื่องไม่ขาดสายคลี่กระจายออกด้วยความเร็วสูงโอบล้อมร่างกายไร้ช่องโหว่ขณะหินหนืดที่ร่วงหล่นอย่างหนักหน่วง ขณะกระทบกับเงาไม้บรรทัดอันถี่ยิบดุจแหตะข่ายนั้นพลันถูกสะท้อนออกในบัดดล เงาไม้บรรทัดที่แน่นขนาดแลดูไปซ้อนทับกี่ชั้นก็ไม่ทราบถึงขั้นที่ว่ากระทั่งกระแสหินหนืดที่กระสาดกระเซ็นมายังมิอาจกล้ำกลายปราการป้องกันที่แน่นหนาปานนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆคลื่นหินหนืดระลอกหนึ่งตกกระแทกดังสนั่นแตกกระจายเป็นเส้นสายจากนั้นค่อยๆสงบลงส่วนเงาคนที่หยัดยืนเหนือหินหนืดยามนี้หายใจหอบเริ่มควงไม้บรรทัดช้าลงเมื่อเงาไม้บรรทัดสายสุดท้ายลาลับเผยเห็นใบหน้าอ่อนไหวที่ฉายฉาบด้วยความตื่นเต้นละคนอ่อนล้าปรากฏว่าเป็นเซียวเหยียนที่เข้ามาฝึกปรือในโลกหินหนืดนั่นเอง ยุติการไล่ลำไม้บรรทัดยักษ์เซียวเหยียนเช็ดเหงื่อบนหน้าผากคลื่นหินหนืดสูงนับร้อยฟุตที่ตกกระแทกลงมานั้นค่อนข้างน่ากลัวเป็นพิเศษบีบคั้นผู้คนจนต้องรวบรวมสมาธิทั้งหมดไม่เช่นนั้นหากโดนหินหนืดร้อนฉากระเซ็นใส่เกรงว่าจะกลายเป็นเนื้อย่างทันที จบการฝึกซ้อมเซียวเหยียนยามนี้ค่อยรู้สึกชาหนึบที่แขนก้มมองไม้บรรทัดเหล็กดำเห็นบนนั้นมีหินหนืดสีแดงเกราะเต็มความร้อนสูงที่แล่นมาตามไม้บรรทัดทำให้ฝ่ามือของเขาร้อนลวกแต่ก็ยังดีอุณหภูมินี้ไม่เท่ากับนับว่าเป็นปัญหาใหญ่โต ทว่าขณะมองดูเนื้อตัวเซียวเหยียนกลับต้องขมวดคิ้ว เพียงเห็นบนผิวที่เซียวเหยียนทาของเหลวเย็นจัดเคลือบไว้ชั้นหนึ่งมีหลายจุดที่เป็นสีแดงเถือกชัดเจนว่าเมื่อคู่มีหินหนืดสาดโดนแต่ดีที่มีของเหลวเย็นจัดปกป้องจึงไม่ปรากฏความบาดเจ็บใดๆทว่านี่กลับแสดงให้เห็นว่าการฝึกไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานของเซียวเหยียนยังไม่เข้าขั้น ตามที่ม้วนบัญชีม้วนคัมภีร์บันทึกไว้ใครจะฝึกไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานสำเร็จถึงขั้นสูงสุดอย่างน้อยต้องเข้าออกในคลื่นหินหนืดนี้ดังใจนึกโดยไม่แปดเปื้อนแม้แต่น้อยเพราะภายหน้าขณะปะทะกับคู่ต่อสู้หากปราการป้องกันมีช่องโหว่สิ่งที่จะเล็ดลอดเข้ามาหาใช่หินหนืดไม่กี่หยดแต่เป็นปราณยุทธอันแหลมคมระดับพิฆาต ไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานนี้ฝึกยากจริงๆด้วย ได้แต่ส่ายหน้าไปมาเซียวเหยียนถอนใจพึมพำอันที่จริงเขาหาทราบไม่สามารถฝึกหัดไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานได้ถึงขั้นนี้ในเวลาแค่สิบห้าวันนับว่าเก่งมากแล้วหากไม่เพราะว่าตัวเขาสันทัดการใช้ไม้บรรทัดเหล็กดำเป็นทุนเดิมบวกกับคำชี้แนะอย่างสมบูรณ์ในม้วนคัมภีร์ต่อให้มีพรสวรรค์ฝึกยุทธอันโดดเด่นก็ยากจะบรรลุถึงขั้นนี้ได้เพราะนี่เป็นทักษะยุทธชั้นดินหากฝึกสำเร็จโดยง่ายนั้นจะต่างอันใดกับของเด็กเล่น เก็บไม้บรรทัดเหล็กดำลงแหวนเซียวเหยียนสะกิดปลายเท้าบนหินหนืดปีกกระดูกวาวใสคู่หนึ่งยืดกางออกกระพือเบาๆเหินปราดไปยังโพรงถ้ำบนผนังผา เซียวเหยียนเข้าสู่โลกหินหนืดนี้เป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วในครึ่งเดือนนี้เขาไม่ได้ผละจากที่นี่แม้แต่ครึ่งก้าวมีเพียงบางครั้งที่ขึ้นไปส่งข่าวกับผู้อาวุโสที่เฝ้าอยู่ข้างบนสองสามคำเลี่ยงไม่ให้พวกเขาคิดว่าตนประสบเหตุร้ายแรงอันใด การฝึกชนิดไม่กินไม่นอนเป็นเวลาครึ่งเดือนแม้แห้งแล้งและเงียบเหงาแต่ผลสัมฤทธิ์ชัดเจนยิ่งเวลานี้ปราณยุทธในกายเซียวเหยียนนับวันยิ่งทวีความลึกล้ำแกร่กล้าจากการที่ตรวจดูบัดนี้ใกล้จะแตะระดับมหาราชันยุทธหกดาวแล้วหนำซ้ำไม่ทราบเป็นเพราะเพราะพลังงานไฟในนี้บริสุทธิ์เข้มข้นกว่าปกติหรือไม่เซียวเหยียนพบว่าปราณยุทธในกายร้อนระอุขึ้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอนดอกผลอีกอย่างก็คือไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานที่ช่ำชองขึ้นทุกวันแม้กล่าวว่าจนบัดนี้ยังไม่นับว่าฝึกสำเร็จแต่อย่างน้อยเทียบกับช่วงที่เริ่มฝึกถือว่าพัฒนาขึ้นมามากแล้ว เข้าในถ้ำเซียวเหยียนอดกลั้นความปวดเมื่อยทั่วสะพางกายรีบนั่งขัดสมาธิเข้าสู่สภาวะฝึกญาณทันทีระยะนี้เขาพบว่าทุกครั้งที่ฝึกซ้อมไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานแล้วกลับมาเข้ายานพลังดูดซับในกายจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษถึงขั้นที่ว่าขณะที่พลังงานธาตุไฟเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายเขาสามารถได้ยินอวัยวะทั้งหลายส่งเสียงร่ำร้องอย่างหิวโหย ความรุดหน้าของพลังฝีมือทำให้เซียวเหยียนต้องต่อสู้กับความอ้างว้างเดียวดายที่ยากจะทานทนอีกไม่ช้าเขาต้องมุ่งหน้าสู่ทวีปมัชฉิมซึ่งคับคั่งด้วยผู้แก่งกล้าระดับสูงที่นั่นหาใช่แดนอันธการยิ่งไม่ใช่จักรวรรดิเจียมาหากเป็นสองแห่งนี้เซียวเหยียนอาจใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญได้ด้วยพลังฝีมือที่มีอยู่แต่ที่นั่นกลับไม่มีทางกระทำได้ ยิ่งกว่านั้นใครจะติดสิบอันดับแรกในงานชุมนุมโอสถที่จัดขึ้นโดยหอคอยโอสถก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายฐานะที่งานใหญ่ระดับมหาพิภพงานชุมนุมโอสถจะดึงดูดอัจฉริยะด้านปรุงยาของทุกภูมิภาคมาไว้ที่นี่หากต้องการยืนผงาดเหนือบุคคลที่มีพรสวรรค์ปรุงยาอันร้ายกาจเหล่านั้นไร้ซึ่งความสามารถที่แท้จริงย่อมเป็นไปไม่ได้แน่นอน มาดว่าเซียวเหยียนที่มีพรสวรรค์ด้านปรุงยาอันยอดเยี่ยมแต่เผชิญกับงานชุมนุมโอสถที่แม้แต่เย่าเหลายังเคยเข้าร่วมมาแล้วในอดีตเขายังคงไม่กล้าชะล่าใจ สิ่งเหล่านี้คือแรงกระตุ้นให้เซียวเหยียนสู้ทนกับความเปลี่ยวเหงาทุ่มเทกายใจให้กับการยกระดับพลังฝีมือเพราะมีเพียงได้รับเพลิงอัคนีตรีสหัสเขาถึงคลี่คลายลายพิษอสูรในกายและช่วยเย่าเหลากับท่านพ่อได้ ความคิดเหล่านี้ผุดวาบขึ้นแววตาอิดโรยของเซียวเหยียนคืนสู่ความเด็ดเดี่ยวอีกครั้งเขาหลับตาช้าๆเริ่มเข้าสู่สภาวะฝึกยานอันแห้งแล้งต่อไป เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าเซียวเหยียนยิ่งรู้สึกถึงความคืบหน้าของพลังฝีมือได้อย่างชัดเจนหนำซ้ำการฝึกไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานก็เริ่มเข้าสู่แนวทางที่ถูกต้อง ทุกสิ่งล้วนดำเนินสืบเนื่องอย่างเป็นขั้นเป็นตอนด้วยระดับความเร็วนี้อย่างมากอีกสองเดือนเซียวเหยียนก็จะบรรลุระดับมหาราชันยุทธหกดาว ในระหว่างนี้เสียงเรียกหาแปลกๆนั้นปรากฏขึ้นบ่อยครั้งทำให้เซียวเหยียนพิศวงสงสัยยิ่งตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าลึกลงไปในใต้บึงหินหนืดมีสิ่งลี้ลับบางอย่างกำลังเรียกร้องเรียกเพลิงหฤทัยดาวตกในกายเขาแต่เขากลับมิได้หุนหันวู่วามโลกหินหนืดผืนนี้แม้สงัดวังเวงแต่เซียวเหยียนมักรู้สึกถึงกลิ่นอายอันตรายชนิดหนึ่งส่งผลให้เขาจำต้องฝึกปรืออยู่บริเวณนี้เท่านั้นด้วยเกรงว่าจะประสบเหตุไม่คาดฝันแล้วหนีไม่ทัน ครืด คลื่นหินเพลิงหนืดขนาดใหญ่ตกกระแทกลงมาเป็นชั้นๆชักนำเสียงดังสนั่นหวั่นไหวสะท้อนวนเวียนในพื้นที่โล่งอันวิเวกวังเวงผืนนี้กลางเกลียวคลื่นนั้นเซียวเหยียนที่เปลือยท่อนบนกำลังตวัดวาดไม้บรรทัดยักษ์ในมือด้วยสีหน้าจริงจังภายใต้การไล่ลำอันพิสดารแปลกตาเงาไม้บรรทัดเรียงรายถี่ยิบประหนึ่งตาข่ายฟ้าก็มิปานคลี่คลุมตลอดทั้งล่างอย่างรัดกุมพินิจจากมุมไกลในคลื่นเพลิงเป็นชั้นๆนั้นคล้ายมีวังวนที่ก่อตัวขึ้นจากเงาไม้บรรทัดและหินหนืดที่สาดกระเซ็นลงมาขณะกระทบโดนวังวนไม้บรรทัดนั้นล้วนจะถูกดีดกระเด็นกลับไปปราการป้องกันอันแน่นหนาชนิดนี้เริ่มมีจุดที่น่าชื่นชมให้เห็นแล้ว ในคลื่นเพลิงเซียวเหยียนที่ไล่ลำไม้บรรทัดยักษ์พลันตีหน้าขึงขังหนึ่งเสียงตวาดแผ่วใบไม้บรรทัดชะงักนิ่งและพริบตาที่ประการแห่งเงาไม้บรรทัดสูญสลายไม้บรรทัดยักษ์สั่นกระตุกเร็วรี่เงาซ้อนหลายสายปรากฏลำไหล อัคคีละแหง เสียงตวาดดังขึ้นกลางโลกหินหนืดลำแสงขนาดใหญ่นับร้อยฟุตจำนวนสี่สายพุ่งสลับออกจากไม้บรรทัดยักษ์ราวกับตะข่ายที่ถักทอขึ้นหยาบๆพลานุภาพที่ระเบิดออกในพริบตาถึงกับฉีกกระชากคลื่นเพลิงหินหนืดละลอกหนึ่งขาดกระจุย ครืด หินหนืดสาดกระเซ็นรอบทิศทางพลันเปลวเพลิงสีเขียวใสพวยพุ่งจากในกายเซียวเหยียนสกัดต้านกระแสหินหนืดเหล่านั้น และเห็นหินหนืดที่เดือดพล่านตรงหน้าในดวงตาเซียวเหยียนทอประกายลิงโลดสามารถสำแดงอัคคีระแหงของไม้บรรทัดผาดโผนหกสมานได้ถือว่าประสบผลสำเร็จขั้นต้นแล้วและนี่เพียงใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเท่านั้นในจุดนี้แม้แต่ตัวเซียวเหยียนเองยังคาดไม่ถึง สูดไอร้อนเฮือกหนึ่งลึกๆเซียวเหยียนฉีกยิ้มกว้างขณะจะกลับเข้าไปถ้ำพักผ่อนสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนตามด้วยก้มหน้าเพ่งมองบึงหินหนืดที่ลึกล้ำสุดอย่างนั้น เมื่อครู่นี้เองลึกลงไปในหินหนืดมีบางสิ่งร้องเรียกอีกแล้วนำซ้ำครั้งนี้ยังรุนแรงกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมา ข้างล่างนั่นมีอะไรอยู่กันแน่ไฉนทำให้เพลิงหฤทัยดาวตกตอบสนองรุนแรงเช่นนี้ ในแววตาเซียวเหยียนเป็นประกายวูบไหวสีหน้าสับสนเล็กน้อยช่วงนี้เขาถูกการเรียกหาแปลกๆนั้นสะกิดความอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทว่าไม่กล้าลงไปสำรวจส่งเดชแต่วันนี้เขากลับฉุกใจคิดขึ้นมาว่าบางทีข้างล่างนั้นอาจมีสิ่งที่เขาคาดคิดไม่ถึงก็เป็นได้ คราวนี้ลองเสี่ยงดูสักตั้งเถอะ ตัดสินใจแน่วแน่แววลังเลในดวงตาเซียวเหยียนค่อยๆเลือนหายก้มมองเพ่งมองหินหนืดที่กว้างไกลไร้ขอบนั้นบนหน้าฉายแววจริงจังเขาไม่ทราบหินหนืดใต้ดินนี้มีความลึกเท่าใดใครจะลงไปในนั้นจำต้องประกอบด้วยพลังฝีมือที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษเพราะอุณหภูมิร้อนจัดใต้บาดาลและแรงดันของหินหนืดหาไม่ใช่ที่มีผู้แข็งกล้าทั่วไปจะทานทนได้ จากที่ประเมินคิดจะดำดิ่งลงสู่ก้นบึ้งหินหนืดอย่างน้อยต้องมีพลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธระดับมหาราชันยุทธทั่วไปหากเป็นผู้มีปราณยุทธไม่แก่กล้าฝืนดำลงไปจะทุกข์จะถูกจะสุขจะทุกข์ยังยากคาดคะเนแน่นอนเซียวเหยียนเป็นข้อยกเว้นที่นี่คือแหล่งกำเนิดของเพลิงหฤทัยดาวตกและบัดนี้เขาในฐานะผู้เป็นนายของเพลิงหฤทัยดาวตกประสงค์จะลงสู่เบื้องลึกย่อมสะดวกง่ายดายกว่าคนอื่น ยืนใคร่ครวญเหนือหินหนืดอยู่พักหนึ่งเซียวเหยียนตวัดมือวูบไม้บรรทัดเหล็กดำปรากฏขึ้นบนฝ่ามือโบกแขนเสื้ออีกทีไม้บรรทัดยักษ์กลายสภาพเป็นเงาดำสายหนึ่งพุ่งฉิวออกไปสุดท้ายเสียบบนผนังผาด้านล่าง ขั้นพละกำลังอันแข็งแกร่งส่งผลให้ไม้บรรทัดยักษ์ปักลึกเข้าไปหลายฟุต เหนือไม้บรรทัดเหล็กดำเซียวเหยียนประทับรอยวิญญาณไว้สายหนึ่งนี่จะเป็นเครื่องหมายบอกทางของเขา เบื้องใต้หินหนืดเส้นสายตาจะเลือนลางยิ่งลึกตื้นไม่อาจทราบอีกทั้งหินหนืดยังข้นครักและกินอาณาบริเวณกว้างขวางสุดตาหากสุ่มสี่สุ่มห้าบุกฝ่าลงไปถึงตอนนั้นผู้ใดจะทราบต้องมุ่งหน้าไปทางทิศใดถึงจะกลับมาถึงฝั่งได้ดีไม่ดีอาจจะหลุดออกจากพื้นที่ปลอดภัยไปไกลลิบเมื่อมีเครื่องหมายให้จับสัมผัสเช่นนี้ ต่อให้ประสบเหตุไม่คาดฝันเซียวเหยียนก็สามารถเสาะหาเส้นทางหลบหนีเอาตัวรอดได้อย่างว่องไวและแม่นยำ ทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเซียวเหยียนค่อยรู้สึกวางใจพรูลมหายใจเบาๆแผ่พุ่งเปลวเพลิงสีเขียวใสออกมาห่อหุ้มทั่วหลอดทั่วทั้งล่างมองผ่านๆคล้ายลูกไฟสีเขียวกำลังลุกไหม้ร้อนแรง ตูมรอจนเปลวเพลิงหุ้มกายมิดชิดเซียวเหยียนไม่ลังเลอีกลากกระโจนวูบพุ่งเหลาลงสู่หินหนืดที่ข้นครากนั้นฟองอากาศผุดพายและปะทุแตกทันที โลกหินหนืดที่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาสู่ความเวิงเวงคือความวังเวงอีกครั้งมีเพียงไม้บรรทัดสีดำบนผนังผาที่เรืองแสงอ่อนจางเป็นระยะประหนึ่งโคมไฟนำทาง ทะลวงเข้าหินหนืดอุณหภูมิร้อนจัดและแรงดันพลันโหมกระหน่ำมารอบทิศทางราวกับจะบีบอัดเซียวเหยียนให้เป็นเนื้อบดแต่คล้อยหลังปานยุทธในกายแผ่พุ่งออกแรงต้านจากภายนอกเริ่มกลับลดลง ร่างเซียวเหลียนร่างเซียวเหยียนหยุดนิ่งครู่เหลียวมองซ้ายขวาอย่างระแวดระวังไม่พบเห็นความผิดปกติค่อยถอนใจโล่งอกจากนั้นดีดนิ้วหนึ่งทีเปลวเพลิงไร้สภาพลุกพรึบบนปลายนิ้ว ทันทีที่เปลวเพลิงกลุ่มนี้ปรากฏทั่วบริเวณสว่างไสวทันตาเปลวเพลิงไหวเอ็นขึ้นหน้าเล็กน้อยสุดท้ายเล็งใส่ส่วนลึกของหินหนืดแล้วพุ่งพรวดลงไปอย่างไม่ยอมรับการควบคุมของเซียวเหยียน เหตุพลิกผันกระทันหันทำให้เซียวเหยียนใจหายวาบสายตาว้าวุ่นเล็กน้อยกัดฟันกอดสำแดงท่าร่างไล่กวดตามไปดูท่าส่วนลึกของหินหนืดจะมีสิ่งใดกำลังเรียกเรียกหาเพลิงหฤทัยดาวตกอยู่จริงแต่ที่เซียวเหยียนสงสัยก็คือเหตุไฉนตอนที่เขายึดครองมันเมื่อปีนั้นกลับไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้ พกพาความค้างคาในใจร่างเซียวเหยียนกลายสภาพเป็นเงาเพลิงสีเขียวใสสายหนึ่งแหวกว่ายในหินหนืดเขียวข้นนั้นดุจมัจฉากลางมหาสมุทร และเบื้องหน้าออกไปหลายเมตรเปลวเพลิงไร้สภาพกลุ่มหนึ่งดำดิ่งราวกับมัคคุเทศก์นำทางผู้หนึ่ง สำหรับทะเลหินหนืดผืนนี้เซียวเหยียนรู้จักน้อยมากหนึ่งเดียวที่เขาทราบก็คือที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดของเพลิงหฤทัยดาวตกส่วนที่นี่มีสิ่งอื่นใดดำรงอยู่อีกหรือไม่เขาไม่รู้เลยสักนิด แน่นอนต่อให้เป็นผู้อาวุโสใหญ่ชูเซียนก็ไม่แน่ว่าจะเข้าใจหินหนืดใต้สำนักในแห่งนี้ที่นี่เคยเป็นแหล่งอาศัยของเพลิงหฤทัยดาวตกผู้แก่งกล้าของสำนักในทำทุกวิถีทางเพื่อปิดผนึกปากหลุมเลี่ยงไม่ให้มันบุกทะลวงออกมาฉะนั้นย่อมไม่มีใครบุ่มบามบุกเข้าไปเองทว่าหลังเพลิงหฤทัยดาวตกถูกเซียวเหยียนกำลาบผู้อาวุโสใหญ่ชูเซียนกลับเคยลงมาครั้งหนึ่งแต่เขาแค่ชำเลืองแวบเดียวก็หมุนตัวจากไปด้วยความสยดสยอง อย่างไรเขาก็ไม่ใช่เซียวเหยียนแม้มีพลังฝีมือระดับปรมาจารย์ยุทธแต่ผจญกับโลกหินหนืดใต้บาดาลที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานับร้อยพันปีมนุษย์ยังคงเล็กกระจิตนิดอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุนี้เขาได้แต่ล้มเลิกความคิดที่จะลงไปสำรวจแล้วรีบจากมาในบัดดลดังนั้นสำหรับโลกหินหนืดผืนนี้ไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลอันใดแก่เซียวเหยียนทั้งหมดทั้งมวลได้ ภายในหินหนืดอันเวิ้งว้างมีเพียงแสงสีแดงแฉกฉานและในโลกแดงฉานผืนนี้เงาเพลิงสีเขียวใสที่กำลังดำดิ่งด้วยความเร็วสูงกลับสะดุดตาเป็นพิเศษ กลางเปลวเพลิงสีเขียวใสเซียวเหยียนสีหน้าเครียดเกร็งแววตาเปี่ยมความพิศวงเขาดำลงมาเรื่อยๆราวยี่สิบนาทีแล้วทว่าเพลิงหฤทัยดาวตกด้านหน้ายังคงพุ่งลงไม่ลดละ ทำให้เซียวเหยียนไม่กล้าผ่อนคลายแม้แต่น้อย เนื่องจากดำลงมาลึกมากแรงดันรอบกายยิ่งทวีความรุนแรงหากปราศจากเพลิงหฤทัยบัวแก้วคอยหนุนลำพังพลังฝีมือระดับมหาราชันยุทธห้าดาวของเซียวเหยียนไม่มีทางยืนหยัดได้ถึงบัดนี้แต่กระนั้นก็ตามสถานการณ์ยังคงไม่สู้ดีการโยกย้ายเพลิงหฤทัยบัวแก้วจำเป็นต้องใช้ปราณยุทธไม่ใช่น้อย มาดว่าภายในหินหนืดมีพลังงานธาตุไฟแน่นหนาแต่ก็ยากที่จะชดเชยการสิ้นเปลืองที่สูงมากเช่นนี้อย่างดีก็แค่ยืดเวลาออกไปเล็กน้อยแต่การแห้งขอดอย่างไรก็ต้องมาถึงหนำซ้ำเซียวเหยียนยังต้องเผื่อปราณยุทธไว้สำหรับเขาขากลับด้วย ความคิดสารพัดสารพันผุดขึ้นในหัวเซียวเหยียนพ่องมองเพ่งมองเพลิงหฤทัยดาวตกที่พุ่งปราดไม่หยุดนั้นแวบหนึ่งถอนจดอดถอนใจแผ่วเบาไม่ได้คราวนี้เหมือนจะเร่งร้อนเกินไปสถานที่สุ่มเสี่ยงเช่นนี้ประมาทเพียงนิดเกรงว่าจะเกิดโศกนาฏกรรมถึงขั้นเอาชีวิตไม่รอด เงยหน้าขึ้นครองจักษุเต็มไปด้วยสีแดงเถือกทัศนวิสัยที่เหมือนกันไปหมดเช่นนี้หากไม่ได้ประทับรอยวิญญาณไว้บนไม้บรรทัดเหล็กดำตั้งแต่ก่อนดำลงมาตอนนี้เซียวเหยียนคงหลงทางนานแล้วและการหลงทางในโลกหินหนืดนี้ก็คือตายสถานเดียว เฮ้อ ถอนใจคำหนึ่งความประหวั่นเริ่มผุดขึ้นในใจความไม่รู้คือสิ่งน่ากลัวที่สุด เผชิญกับโลกหินหนืดที่เหมือนจะยาวไกลไร้สิ้นสุดจุดนี้ต่อให้มีเพลิงหฤทัยดาวตกเซียวเหยียนยังคงรู้สึกหมดกำลังใจอยู่ดี ขณะเซียวเหยียนเริ่มชั่งใจเพลิงหฤทัยดาวตกที่ตะบึงนำหน้ากลับเริ่มชะลอความเร็วเห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนพลันสดชื่นตื่นตัวขึ้นมาสายตากวาดสำรวจรอบทิศอย่างระแวดระวัง ที่นี่ยังคงเป็นโลกหินหนืดสีแดงฉานดุจเดิมและดูไปกลับไม่ใช่จุดสิ้นสุดของบึงหินหนืดผืนนี้เพราะใต้ฝ่าเท้าเซียวเหยียนยังคงเป็นหินหนืดสีแดงคล้ำสังเกตดีๆในหินหนืดคล้ายมีสีดำทะมึนที่ชวนขนลุกแทรกอยู่ทำให้ผู้คนไม่มีวันทราบใต้บาดาลผืนนี้ซุ้มซ่อนด้วยอยู่สิ่งใดกันแน่ หลังกวาดตามองรอบหนึ่งในดวงตาเซียวเหยียนทอแววพิศวงบริเวณนี้ไม่มีสิ่งใดผิดแผกแตกต่างหรือการเรียกแปลกหาแปลกๆนั้นก็คือ การส่งออกมาจากตรงจุดนี้เหรอ ขณะเซียวเหยียนนึกกังขาเพลิงหฤทัยดาวตกที่อยู่ด้านหน้าจู่ๆก็ลอยขึ้นจากนั้นสาดลำแสงอ่อนๆลงมาลำแสงสายนี้พุ่งยิงไปยังหินหนืดผืนหนึ่งด้านล่างไม่ไกลดัง ทันใดนั้นหนึ่งฉากมหัศจรรย์พลันปรากฏขึ้น เพียงเห็นหินหนืดผืนนั้นเริ่มบิดตัวขยุกขยิกตามด้วยโคมแสงโปร่งใสที่เรืองประกายจางๆปรากฏขึ้นกลางวังวนหินหนืดนั้นความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เซียวเหยียนตื่นตระหนกจนต้องโยกย้ายปราณยุทธในกายเต็มพิกัดเขาตัดสินใจแล้วหากมีเหตุร้ายอันใดจะหันหลังกลับหนีตายในทันทีผู้ที่สามารถจัดสร้างหนึ่งฉากพิลึกกึกกือเช่นนี้ในโลกหินหนืดได้ต้องไม่ใช่คนที่เขาสามารถต้านทานได้เด็ดขาดหนีตายคือทางเลือกอันชาญฉลาดสูงสุด ภายใต้การจับจ้องตาแทบถลนของเซียวเหยียนประหนึ่งผจญศัตรูตัวฉกาจโคมแสงโปร่งนั้นโผล่ขึ้นจากหินหนืดจนครบส่วนในที่สุดโคมแสงนั้นมีลักษณะโปร่งใสฉะนั้นเซียวเหยียนเห็นได้ชัดถนัดตาเพราะว่าขณะสายตาเขากวาดถึงพลันตกตะลึงตาโตอย่างไม่อยากจะเชื่อเพราะในโคมแสงนั้นหามีสิ่งอื่นใดไม่มีเพียงโครงกระดูกโครงหนึ่งโครงกระดูกนั้นเรืองแสงจางๆสิ่งที่ทำให้เซียวเหยียนตื่นตะลึงหาไม่ใช่โครงกระดูกแต่เป็นเปลวเพลิงกลุ่มหนึ่งที่ล่องลอยออกจากโครงกระดูกเปลวเพลิงนั้นโปร่งใสประหนึ่งวัตถุไร้สภาพ คนอื่นอาจไม่รู้จักเจ้าสิ่งนี้แต่เซียวเหยียนคุ้นเคยเป็นอย่างดีเพราะเปลวเพลิงชนิดนี้ก็คือเพลิงหฤทัยดาวตกนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนก็คือเพลิงหฤทัยดาวตกอีกดวงหนึ่ง ชั่วขณะนี้เซียวเหยียนที่มีความรู้สึกมึนงงและคงวิงเวียนสถานที่เดียวกันมีไฟพิเศษเหมือนกันสองดวงได้อย่างไรและโครงกระดูกลึกลับนั่นเป็นของผู้ใดกันสารพัดปริศนาที่ถั่งโถมมาทำให้สมองเซียวเหยียนแทบจะกลายเป็นแป้งเปียกก้อนหนึ่ง ทว่าในห้วงกำลังพิศวงงงงวยพลันขนลุกชันทั้งตัวเพราะกระแสลมร้อนจัดสายหนึ่งกำลังซัดกระโชกมาหาเขาในโลกหินหนืดที่ปราศจากสิ่งมีชีวิตยังมีบุคคลอื่นดำรงอยู่เหรอเซียวเหยียนหนังศีรษะชาในพริบตา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สองนะครับแหมกำลังทิ้งทวนเลยกำลังสนุกเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ